สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกะเพราค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารเส้นค่ะพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆนะคะ จะพามาทำผัดมาม่าใส่ไข่แล้วก็ใส่ไก่ค่ะพี่น้องนะคะ มาม่าเยาซื้อแบบเป็นเส้นเฉพาะเส้นนะคะพี่น้อง ที่เฮาเอามายำมาผัดนะคะ จะไม่ได้ซื้อแบบกึ่งสำเร็จรูปนะคะพี่น้อง ซึ่งเส้นแบบนี้จะเหนียวนุ่มดีกว่าค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อไปแบบกึ่งสำเร็จรูปที่มีเครื่องปรุงนะคะพี่น้อง เส้นมันจะเละนะคะ ไม่เหมาะสำหรับผัดค่ะ ส่วนผสมหลักๆก็จะมีกะหล่ำปลีค่ะ แครอทค่ะ คะน้าค่ะ ไข่สองฟอง หรือกี่ฟองก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆชอบมักนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ มาม่าสามก้อนค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะก็คืออกไก่หมักกับน้ำมันหอยค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยนิดนึงค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวจะทำการลวกคะน้าก่อนค่ะนะคะ ส่วนกะหล่ำปลีเยาบ่ลวกเลยค่ะพี่น้องนะคะ เป็นหยังคือต้องลวกคะน้าก่อน เพราะว่าคะน้านะคะพี่น้อง ถ้าไฟเฮาบ่ถึงแท้ๆนะคะ เวลาผัดมันจะมีความขมนะคะพี่น้อง เพื่อนๆสังเกตเบิ่งว่าเป็นหยังคะน้าเฮาถึงขม เพราะว่าไฟมันบ่ถึงนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าพี่น้องสิเอาไปผัดคะน้าปลาเค็ม ผัดอิหยังต่างๆ ให้ลวกก่อนนะคะพี่น้อง ตอนที่ลวกนี่ให้ใส่เกลือกับน้ำมันด้วยค่ะ ถ้าเฮ็ดเป็นผัดผักเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เยาลวกผัดใส่มาม่า เยาก็จะบ่ใส่เกลือใส่น้ำมันนะคะพี่น้อง ลวกน้ำเพียวๆเลยค่ะนะคะ ลวกให้พอสุกค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ตักผักขึ้นไว้ค่ะพี่น้อง เฮาจะแช่น้ำก็ได้หรือบ่แช่ก็ได้เด้อค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการให้มันเละมากกว่านี้ก็ให้แช่น้ำเย็นนะคะพี่น้อง แต่ของเยานี่ต้องการให้เละค่ะ ก็เลยจะบ่แช่นะคะ หลังจากนั้นใส่มาม่าลงไปค่ะนะคะ ลวกพอสุกค่ะ เพราะว่าเฮาจะเอามาผัดอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ ลวกให้เส้นแหลกนิดนึง ยีออกค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าอย่าลวกให้เปื่อยเด้อค่ะ เพราะว่าเอามาผัดแล้วเส้นมันสิเละ บ่เป็นตากินนะคะพี่น้องนะคะ ซึ่งมาม่าแบบนี้ค่ะพี่น้อง มันเหมาะสำหรับการผัดหรือว่ายำมากๆเลยค่ะ หรือจะเอามาตำก็ใช้ได้เลยค่ะ แต่ว่าสังเกตเบิ่งค่ะพี่น้อง ฟองของเขานี่จะเป็นฟองเหลืองๆ เป็นน้ำมันนะคะ ที่ออกเหลือง บางอัน บางยี่ห้อหรือโดนแน่ก็ออกหืนๆนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นลวกออกแล้วดีที่สุดค่ะ แล้วก็บ่แนะนำให้กินดิบๆนะคะพี่น้อง เพราะว่ามีน้ำมันนี่ค่ะ น้ำมันดำๆนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาลวกมาม่าแล้วแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะพามาผัดต่อจ้ะ หลังจากนั้นค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะนะคะ พี่น้อง ส่วนน้ำมันนี่มากน้อยแล้วแต่เฮาเด้อค่ะ มักมากมักน้อยนะคะ สามารถกะเอาได้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่กระเทียมลงไปผัด แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นตามด้วยไข่ค่ะ ไข่ก็สามารถกะเอาได้เลยค่ะนะคะ มักไข่หลายๆ ก็ใส่หลายๆ ค่ะ นะคะ ของเหย้าจะใส่แค่สองฟอง ส่วนมากพวกเหย้านี่สิบ่ค่อยเน้นพวกเนื้อสัตว์เด้อค่ะพี่น้องนะคะ จะเน้นเส้นหรือว่าผักอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าส่วนไก่นี่ก็กินประจำ กินทุกมื้อ กินทุกคาบข้าวนะคะ เอาง่ายๆ นี่ค่ะ หลังจากนั้นก็ยีไข่ไปเรื่อยๆ ค่ะ จากนั้นค่ะ ตามด้วยไก่ค่ะ ใส่ลงไป ไก่ก็หลายเติบอยู่พี่น้อง ว่าสิบ่เน้นเนื้อสัตว์ก็ยังใส่ไก่หลายอยู่นะคะ ส่วนไข่ค่ะพี่น้อง ตักพักขึ้นไว้ค่ะ เพราะว่าที่เฮาสิผัดไก่ผัดกะหล่ำปลีแล้วนะคะ ไข่เฮาก็จะแหลกเกินไปค่ะนะคะ มันก็จะดูไม่สวยงามน่ากินค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นผัดไก่ให้สุกค่ะ พอไก่เริ่มสุกค่ะ พอสะดุ้งไฟเลยค่ะ ใส่กะหล่ำปลีลงไปค่ะ นี่ค่ะ ผัดกะหล่ำปลีให้ยุบเลยค่ะพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆ น้ำก็อาศัยในกะหล่ำปลีนี่แหละค่ะ มันจะมีน้ำออกมานะคะ เราไม่ต้องเติมน้ำเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ใครชอบกะหล่ำปลีกรอบๆ ก็ผัดแค่พอสุกด้วยค่ะพี่น้อง พอกะหล่ำปลีเริ่มสุกค่ะ ตามด้วยมาม่าที่เราลวกไว้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยคะน้าค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยไข่ เป็นหยังคือใส่เบิดทีเดียวแล้วทีนี้พี่น้องสิว่า เพราะว่าเราจะเริ่มปรุงแล้วค่ะพี่น้องนะคะ พอเราจะเริ่มปรุงเราก็เริ่มใส่เครื่องปรุงลงไป ใส่ไข่ลงไป ใส่ผงปรุงรสค่ะ ให้เน้นเป็นพวกประเภทผงมากกว่าเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าผัดมาม่าเฮาค่อยสิบ่แฉะ ตามด้วยน้ำตาล อันนี้คือน้ำตาลค่ะพี่น้องนะคะ อยู่นี่เขาเจ้ากินรสนี้เด้อจ้ะ พี่น้องสิว่าคือใส่หลายแท้ เพิ่นมักหวานๆ เค็มๆ ค่ะ จากนั้นใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงค่ะ จากนั้นค่ะ เปิดไฟกลางๆ ค่ะ คนนะคะ ประเภทผัดที่มีเส้นค่ะพี่น้อง ต้องมีตะเกียบซอยนะคะ ถ้าไม่มีตะเกียบช่วยมันจะทำยากนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆ คนเด้อค่ะพี่น้อง ไข่เฮาสิแหลกนะคะ ถ้าใส่ไข่ทีหลังมันก็สิบ่แซ่บ เพราะว่าไข่เฮาก็สิบ่มีรสชาตินะคะ แต่ว่าเหย้าถึงบอกว่าให้ค่อยๆ คนจั่งซี้ นี่ค่ะ ส่วนแครอทนะคะ พี่น้องใส่หลังสุดเลย หลังจากผัดแล้วเรียบร้อยค่ะ ชิมรสเบิ่งว่ารสชาติของผัดมาม่าเฮาแซ่บโอเคแล้วค่ะ พี่น้องค่อยใส่ไข่ เอ้ย ค่อยใส่แครอท หลังจากนั้นค่ะ ฮอดขั้นตอนสำคัญค่ะ คือการชิม <laughs> สำคัญที่สุดสำหรับเหย้าค่ะพี่น้องนะคะ โอเคเลย แซ่บแล้วพี่น้องนะคะ เส้นเหนียวนุ่มโอเค ใส่ได้เบิดเลยค่ะพี่น้องนะคะ ปิดท้ายด้วยแครอทเลยค่ะ ใส่แครอทลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็คนๆ ค่ะพี่น้อง พอแครอทยุบหน่อยหนึ่งค่ะ ปิดไฟเสิร์ฟร้อนๆ ค่ะนะคะ กินกับน้ำส้มพริกดองหรือว่ากินกับมะนาวนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำปลาแล้วแต่ชอบเลยค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดมาม่าใส่ไข่ใส่ไก่นะคะ พี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆ จ้ะ มาค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเยาสิยกออกจากเตาไปให้เบิ่งหม่องแจ้งๆ หม่องบ่ฮ้อนจ้า